สวัสดีครับ น้องนัทวันนี้เป็นไงบ้างครับ อากาศร้อนเหมือนกันนะ
สวัสดีครับ พี่ตั้ม วันนี้ก็สบายสบายครับ แต่ร้อนจริงๆ แล้วพี่ล่ะ สบายดีไหมครับ
ก็โอเคนะครับ แต่ช่วงนี้นึกถึงเรื่องการสอนคนอื่นขึ้นมาครับ คิดว่าก่อนที่จะไปสอนใคร เราต้องเริ่มต้นที่การสอนตัวเองก่อนจริงไหมครับ
อ๋อจริงครับ พี่ตั้ม หลวงพ่อคูณ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า มันต้องสอนตัวเองก่อนจะแนะนำอะไรเขา ตัวเองทำให้เขาดูตัวอย่างก่อน เช่น สอนให้เขาบริจาคทาน ตัวเองต้องบริจาคเสียก่อนด้วย จึงจะถูก ใครมันจะไปเชื่อเชื่อไม่ได้ ต้องทำให้เขาดูก่อน สอนตัวเองก่อนถึงค่อยไปสอนคนอื่น จะทำอะไรทุกอย่างมันต้องทำให้เขาดูก่อน เขาจึงจะเชื่อ
คำสอนนี้ลึกซึ้งมากนะ ถ้าเราแนะนำผู้อื่นโดยที่ตัวเองยังไม่ปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่าง จะมีใครเชื่อถือได้จริงๆหรือ
ใช่ครับ พี่ หลวงพ่อท่านยังพูดไว้ว่า อย่างพระสงฆ์อย่าดีแต่ไปสอนคนอื่น สอนตัวเองบ้าง เถิดหน้า สอนคนอื่นอย่างน้ำไหลไฟดับ แต่ตัวเองไม่สอน บอกให้เขาบริจาคเท่านั้นเท่านี้ แต่ตัวเองไม่ทำให้เขาดูก่อน หรือจะเป็นครูอะไรก็ตาม
มันตรงกับความจริงมากเลยนะ อย่างครู ถ้าสอนแต่นักเรียน แต่ตัวเองยังทำไม่เป็น จะสอนเขาได้อย่างไร
จริงครับพี่ หลวงพ่อพูดไว้ชัดเจนว่า เป็นครูนาฏศิลป์ก็ต้องรำเป็น หรือเป็นครูอะไรอะไร ก็ต้องทำเป็นก่อนทั้งนั้น พระพุทธองค์ก็เหมือนกัน สอนตัวเองได้แล้ว ท่านเอาชนะตัวเองได้แล้ว จึงได้เสด็จออกไปเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์และเวไนยสัตว์
สุดยอดครับ ถ้าเราปฏิบัติและพัฒนาตัวเองก่อน คนอื่นก็จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราสอน และเชื่อถือในคำสอนของเรา
ถูกต้องครับ ที่การสอนตัวเองจึงเป็นรากฐานสำคัญที่สุด ก่อนที่เราจะก้าวไปสอนผู้อื่น
การสอนตัวเองจึงเป็นรากฐานสำคัญที่สุด ก่อนที่เราจะก้าวไปสอนผู้อื่น
ใช่ครับพี่